Merry Christmas
ขอให้มี ขอบคุณครับ
พ่อระวังตูดไฟไหม้
ใครนะ
สวัสดีครับอยู่กับครอบครัวนะครับ
อันนี้ค่ะ จ้าสัญญา
คืนวันคริสต์มาสนะครับ คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วลูกๆมาครบทุกคนเลย เฮ้ยมีหมาร้อง
มีลูกหมาด้วย
เหมือนเนทอะเนทชอบทำอย่างเงี้ย
อ่า วันนี้พี่พินมีของขวัญมาให้ใครแล้ว
ให้ทุกคนเลยค่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
นี่ของพ่อ Merry Christmas นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ของแม่
พ่อแกะไปเลย
ขอบคุณค่ะ
แกะเลย
อื
แกะเลย
ม
แกะ
มีแบบเยอะมากนะ
เลยแกะเลย
แกะเลย
อันนี้ของหม
พ่อไม่โชว์หน้าตัวเอง
ี
ขอบคุณค่ะ
Merry Christmas ค่ะ
แกะเลยใช่ไหม
แกะได้แกะได้เหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะกินได้ใช่ไหม
เขาถ่ายแบบ long take
กินได้ กินได้
ไม่
long shot
ลองเพลงไม่มีปัญหา แต่หมายถึงว่าเห็นหน้าพ่อบ้าง
อันนี้ของพี่
พ่อไม่ต้องเขิน
ก็ได้
บอย
เขาบอกให้เห็นหน้าพ่อด้วยครับ
กับพี่แมน
อ้าว
อันนี้ของพี่แมนกับพี่บอย
เอาของหนูวาดเองเหรอ
เออให้วัดกันนะอันนี้สองคนเหมือนกันนะใช้ด้วยกันนะของพี่บอยของพี่บอยปะวะดูชื่อก่อน
ขอบคุณครับ
ใช่ของพี่บอย
พี่พินยิ้มหนึ่งมูมาแรงหนึ่งสองเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยพี่บิน อันนี้ของพี่เน
โอ้ My Mate Nate ได้ด้วย
งานของพี่เน
ปากกา
โอ้โห
Merry Christmas
ขอบคุณครั
นะครับเออ
บ
ไม่ของเนทกล้องใหญ่อะ
เออว่ะ
อ้าว
ดูของมีกล่องวันนี้เองอะ
เออ
อย่าบนนะอย่าบนพี่พินเลือกให้
ของเราอันเล็กเหมือนกัน ทำไมฝรั่งได้กล้องใหญ่อะ
เพราะพี่พินรักเน่มากสุดไง
ของพี่ใหญ่กว่า
อ๋อ
เออ อันนี้แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันกับพี่บอย
เดี๋ยวก่อน อัพก่อน พี่พิน รู้ไหมว่า
ของยายกับตาได้ไปแล้วนะตอนเช้ากอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
รู้รู้ไหมว่า
เป็นกระสอบเลย ที่ผู้ปกครองไม่ไหว
อะไรเนี่ยแกะเร็วๆดิโหอยากดู
เออ
นี่ได้ปากกา
มันพิเศษนะ มันพิเศษนะ ไม่ใช่แค่ปากกานะ
เหรอดูสิมีอะไรพิเศษ
มีตังค์
มีตังค์
colorful ของพ่อด้วย
อ๋อมันเอาไปเขียนคุกกี้นั่นไง
ไม่เป็นปากกาเขียนคุกกี้
อ่ะ
ใช่ป่ะ
ก็ทุกคนก็ได้ของขวัญกันนะครับ
ไม่ใช่
พอไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ถ่ายภาพรวมถ่ายภาพกว้าง
อันนี้ก็เป็นมุมของบ้านนะครับ ก็มีเตาผิงด้วย
โอ้ย
หนาวหรือร้อน เตาผิงมันต้องร้อนดิ
อ๋อเหรอ
เออ อันนั้นเข้าวัด
อ๋อ
อันนี้แบ่งกันคนละคนละคู่คนละคู่ไป
ขอบคุณคร
คนัจะได้เออ
บ
ก็คืนวันคริสต์มาสนะครับ
ได้ข่าวว่าผิวแห้งมากเลยนะคะ
ลูกๆก็มาเยี่ยมแล้วก็ทานข้าวด้วยกัน
หนังหน้าแห้งมากเลยค่ะ
อันนั้นแชมพูอาบน้ำ
เราทานข้าวเสร็จแล้วก็พี่พินเอาของขวัญมา
เอ่อเอ่อใช่ shower gel กับ
แจกให้ทุกคน
กับครีม body cream body lotion
ก็
โอ้ยวันนี้จะได้ดูไหมเนี่ย
มีความสุขร่วมกันครับ มาดูของขวัญ My Mate Nate
ของเนทต้องแบบว่าขุนเนทนิดนึง
ช่วยแกะไหม
มีไหม
เออ
โอ้คืออะไรโอ้ยขน
เออ
น่ารักมากเลยอ่ะพี่
ม
หุ่นดีเกิน
พิน
ขน
ไปฮะ
อุ่นดีเกิน
น่ารักมาก
ม
ไป
เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหอันนี้น่ารักอันนี้น่า
เนทขุนเนท
ขนมขอบคุณครับพี่พี
จะได้อ้วนๆ
อย่าให้อ้วนเพราะไม่ได้ต่อยมวยแล้ว
เดี๋ยวไปเล่นมวยปั้มแทน
เออ ขอบคุณครับ
อ๋อ
มันน่ากินอ่ะ แกะดิ
ห้าสิบบาท
โอ้โห
ใครหาเจอบ้างว่าปากกาในพิเศษยังไง
อ้าว ของแหม่มเป็นไรอ่ะ
เออ
เป็นเอ่อเขาก็เห็นว่าหนูดำมั้ง
เครื่องเครื่องประทินผิว
มันพิเศษยังไงอ่ะ
เครื่องขัดผิว
ใช่คือเหมือนลิงโฉ
มีสลักชื่อด้วย
ลูกหมีอ่ะ
อ่า
สลักว่า
ลูกหมีได้อะไร
สุภาพร
อ๋อ
ขอบคุณลูก
คิดว่ามันจะอะไร
ได้อะไร
อ๋อของยายกับตาไม่เอามาอวดเขา
เอา
สลักคนอื่น
ฮะ ของยายกับตาไม่เอามาอวดเขา
มันก็ก็ไม่รู้จะนั่นเอามาเลย
ว่า เออเดี๋ยวเอามาให้เอามาให้
อยู่ในซอง
แล้วซื้ออะไรให้คริส
อยู่ที่บ้านลูกขอบใจลูกขอบใจ
เออ ให้ปากกาเหมือนกัน
ซื้อ
ขอบ
ซื้อ
ขอบใจลูก
แล้วคิดอยู่ไหน
อุ้ยสีชมพูด้วย
โอ้ย
แล้วส่งไปเหรอ
ส่งไปแล้ว
ปาร์เกอร์เลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
นึกว่า
ถึง
ปากกาปาร์เกอร์
ถึงตอนวาเลนไทน์
เป็นรูปตัว
แบ่งก็เอาไปก็ก็ให้ไปแล้ว
โทรปลุกได้โทรปลุก
แบ่งเอาไปเอาไปขัด
คะ
มีชื่อหนูด้วย
ลูกมา
ไม่ใช่
ขอบคุณนะค
ถ้าเคยมีชอบ
ไม่ค่ะว่า
ะ
อ๋อ
อ่า
ดี
พี่บินสลักชื่อให้ด้วย
มันอยู่ไออะไรนะโคโลราโด
ที่
นั่นแหละ
หวานแหววเลยสีชมพู
เช้าแปดโมงเช้า
ขอบคุณนะคะ
จ้าของพ่อดูสิของพ่อมีพี่
พี่พินเป็น
มาถือให้
พี่พินเป็นคนที่เขียนการ์ดให้ทุกปีเลย ทุกเทศกาล อุ้ยเขียนลื่นมากเลยอ่ะ
พ่อแกะด้วย
อ่ะ
ของยายกับตาก็ได้ไปแล้วตั้งแต่กลางวันแล
ของแม่
เอาละ
้ว
ขอบใจลูกขอบใจมาก
ไปดูพ่อดูพ่อดูพ่อ
เจริญเจริญ
โทรเรียกสิโอ้ยเขาอยู่บ้านพี่เขา
โอ้ย
ปากกาแน่นอน
อดีต ไม่ใช่อดีต เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร
อะไรเต้
อนาคต
ไม่ใช่อนา
ฟิวเจอร์
อนาคต
อนาคตได้ครับ
เอ๊ะของพ่อเป็นอะไรนะ ปากกา
พรุ่งนี้
พาร์เกอร์
คลิปนี้น่าจะมี
โอ้โห
แปดหมื่นแล้ว
แปดหมื่นแล้วอะ
สวยมากขอบคุณมากพี่บิน
เออ
มีชื่อด้วย
ยังไม่ แต่มีไหมที่จำไว้
ต้องหาเองพ่อหาเองพ่อหาเอง
มีชื่อสลักด้วยเหรอ
ใช่เหมือนเป็นปากกาประจำตระกูลเลยนะพี่เนาะ
แกะยากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ลุงตู่นะเจี๊ยบแม่ลุงตู่ค่ะเออ
โอ้โ
ของแม่สี
แล้ว
ห
อะไรอ่ะ
แม่สีชมพู
หนูก็ชมพู
สวยมาก
นี่ชมพูตามวัยแล้วเนี่ย ชมพูอ่อนชมพูแก่
ขอบคุณ ขอบคุณนะลูกโอ
ค่ะ Merry Christmas
้ขอบคุณ ขอบคุณครับ
พ่อระวังตูนไฟไหม้
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เมื่อยเลยครับ
แล้วก็การของใครของมันนะคะ
อ่ามี sprinkle ด้วยเหรอ
เอาให้ให้ส่งให้ตาหน่อย
รูดก่อน
โอเคครับ
ของเนสจะได้อ้วนๆขุนเนสเข้าไป
พอ พอคริสต์มาสนี้คือ พ่ออายุเท่าไหร่
Fifty seven
เออ
เออ57
อย่างเงี้ยแหละถาม
yeah
นี่สุดยอดเลย
ถามถามไทยตอบอังกฤษ
แล้วพ่อเคยฉลองคริสต์มาสมากี่ปีแล้ว
ก็ทุกปี
ตั้งแต่เกิด
ไม่
อ่า
ก็ฉลองฉลองมาประมาณสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี แล้วคริสต์มาสมันมีความหมายอะไร
ใช่
บ้าง
ก็
ฉลองปีใหม่ใช่ไหม
ใช่ก็เฉลิมฉลองกันทั่วโลก
ไม่ใช่ มันไม่ไม่เกี่ยวปีใหม่ พ่อบอกความจริงสิ
ฮะไม่เกี่ยว
คริสต์มาสมันฉลองอะไร
ก็วันเกิดของพระเยซูคริสต์
อ๋อ
อ่าพระองค์มาประสูติอ่าบนโลกนี้แล้วก็นำความรอดมาสู่ผู้คน เป็นของ
เออ
อ๋อ
ขวัญที่พระผู้เป็นเจ้าให้กับมนุษย์ทุกคนบนโลก
นั่นคือเหตุผลที่คนแบ่งปันให้ของขวัญแบบให้เพื่อนให้ครอบครัว
ใช่
ใช่เออนั่นแหละให้ความรู้ผู้ติดตามบ้าง
อืม ใช่เน็ตเน็ตต้องอธิบาย
เอาพ่ออธิบายไปแล้ว
อันนั้นดีแล้วอันนั้นดีแล้ว
ใช่แต่ฝรั่งจะอธิบายได้ดี
no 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 I not no understand
ไม่ใช่ฝรั่งเหรอ่ะ
no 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 เป็นมะม่วง
ม่วง โอเค ขอบคุณครับ ก็ปิดคลิปเลยกันนะครับสำหรับคืนวันคริสต์มาส
บ๊ายบาย
ทุกคน happy มีความสุขนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย
เขาถ่ายไปที่ต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสน่ารัก
เอาจะปิดตรงไหนเอาจะเอาอะไร
ไม่ใช่ต้นนี้
ต้นนี้ต้นนี้
ต้นนี้ ต้นนี้สวยๆ
นี่ยังไม่ได้ปิดอีกเหรอ
ยัง
โอ้โห
อ๋อปิดปิด